วิธีสังเกตต้นยางที่โดนยาเร่งน้ำยาง สูตรเจ้าของสวนยางควรรู้ครับเพื่อนๆครับ ฉบับเจ้าของสวนยางควรรู้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ครับว่าต้นยางของเราโดนยาเร่งหรือเปล่าให้เราสังเกตแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ อย่างที่หนึ่งครับ ตรงบริเวณหน้ายางจะเป็นสีดำคล้ำครับ ตามรอยแผลตามที่เขาทานะครับ หรือตามที่เขาทาผ่านๆมานะครับ จะเป็นสีดำนะครับ อย่างที่สองครับ ถ้ายางยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าเรา ใช้ ยาเร่งนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มันจะทำให้เปลือกยางนะครับ แตกนะครับ มันรับไม่ได้นะครับ อย่างที่สามครับ น้ำยางนะครับ จะออกมากนะครับ ในช่วงที่ทาแรกๆนะครับ มีดที่หนึ่งและมีดที่สองจะออกมากผิดปกตินะครับ อย่างที่สี่ต่อมาครับ น้ำยางจะไหลนานเกินแปดชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้าทาใหม่ๆนะครับ ทาใหม่ๆน้ำยางอาจจะไหลถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ถึงสามสิบชั่วโมงเลยก็มีนะครับ ถ้าหลังจากที่ทาใหม่ๆแล้วนะครับ ไปกรีดนะครับ น้ำยางจะไหลนานมากนะครับอาจจะสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงสามสิบชั่วโมงเลยก็มีนะครับ ต่อมาครับอย่างที่ห้าครับ <coughs> เอาไปครับ ต่อมาครับอย่างที่ห้าครับ ต้นยางจะมีอาการออกหัวออกท้ายนะครับ น้ำยางนะครับ จะมีอาการออกหัวออกท้ายนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นได้เร็วขึ้นนะครับ เป็นโรคหน้ายางตายได้เร็วขึ้นครับเพื่อนๆครับ ต่อมาครับอย่างที่หกครับ น้ำยางออกมาจะ น้ำหนักไม่ค่อย ดีนะครับความเข้มข้นไม่ค่อยสูงนะครับ จะมีโมเลกุลที่เบานะครับ เป็นน้ำยางที่เบานะครับ ส่วนมากเป็นน้ำเหลืองซะเยอะนะครับ ต่อมาครับอย่างสุดท้ายครับเพื่อนๆครับ เมื่อใช้ยาเร่งนะครับ เมื่อใช้ สารเร่งนะครับ โรคราชมพูนะครับ ราดำนะครับ ราเส้นดำนะครับ หรือราใบจุดใบไหม้นะครับ พวกนี้จะเป็นได้เร็วมากนะครับ เพราะภูมิต้านทานของต้นยางพาราของเราอ่อนแอลงครับ และนี่คือวิธีสังเกตครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราอยากรู้ครับวิธีสังเกตว่าต้นยางของเราโดนยาเร่งหรือเปล่าครับ ให้เราสังเกตเจ็ดข้อนี้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดคลิปเกี่ยวกับสาระยางพารานะครับ ท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจ อาจารย์กัณหารู้รอบตอบโจทย์ยางพาราและช่อง TikTok นะครับ ช่องอาจารย์กัณหา รู้รอบตอบโจทย์ยางพารานะครับ สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ